สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือ นิทานสระชวนคิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1 นิทานเรื่อง เด็กจับตั๊กแตน เด็กซุกซนคนหนึ่ง ชอบจับตั๊กแตนเล่นเป็นประจำ เช้าตรู่วันหนึ่ง เขาออกไปจับตั๊กแตน จับได้หลายตัวก็ยังไม่ยอมเลิก ขณะนั้นแมงป่องซุกตัวอยู่ในกองหิน ใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กน้อยเดินมาพบแมงป่อง เขาคิดว่าเป็นตั๊กแตน จึงเอื้อมมือจะจับแมงป่อง แมงป่องร้องบอกว่า หยุดก่อนเด็กน้อย จงถอยไป อย่ามาถูกตัวฉัน มิฉะนั้นตั๊กแตนที่อยู่ในมือของเจ้า ก็ต้องหล่นหายไปด้วย เด็กน้อยตกใจไม่ไปจับตั๊กแตนอีกเลย เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ